สวัสดีค่ะ ชื่อเพลงนะคะ จากร้านฟ้าเจริญการยางค่ะ ธุรกิจของร้านนะคะ ก็รับช่วงต่อมาจากคุณแม่ค่ะ คุณแม่เปิดร้านฟ้าเจริญการยางนี้มามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ก็ทำทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับล้อแม็กนะคะ ล้อรถป้ายแดง ล้อแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแฟชั่น ล้อมือสองนะคะ แล้วก็จะมีบริการทำช่วงล่างด้วยค่ะทำช่วงล่างก็จะมีลูกหมากกันโคลงนะคะโช้คอัพหรือจัดทรงรถนะคะ ที่คนอยากจะโหลดเตี้ยนะคะ หรือว่าจะยกสูงนะคะร้านเรามีหมดเลยค่ะ ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ลูกค้าทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้ากลุ่มไหนนะคะ รถเก๋งกระบะเตี้ยสูงนะคะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนเนี่ยสามารถเข้ามาใช้บริการที่ร้านฟ้าเจริญการยางได้นะคะ ร้านเราเนี่ยตอบโจทย์ทุกกลุ่มค่ะ ครบจบทุกวงจรค่ะ แล้วก็บริการหลังการขายนะคะ ก็จะมีเติมลมฟรีนะคะ แล้วก็สลับยางถ่วงล้อให้กับลูกค้าเลยค่ะ แล้วก็คอยเช็คด้วยว่ายางของลูกค้านะคะ หมดสภาพตอนไหนนะคะ ทางร้านนะคะมีการเลือกสินค้าที่มีคุณภาพและดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะคะ ยางผ้าเบรกช่วงล่างนะคะ การันตีคุณภาพจากบริษัทโดยตรงนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะล้อแม็กของ Cosmis นะคะ PP Super Wheel มีการันตีคุณภาพนะคะแม็กรับประกัน หก ปีนะคะ สีแม็กรับประกัน หก เดือนนะคะ แล้วก็ยางรถยนต์นะคะ รับประกัน สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรค่ะ ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากร้านฟ้าเจริญการยางด้วยนะคะ ร้านเรานะคะมีทั้งหมด สาม สาขานะคะ สาขาแรกนะคะ ก็จะมาเจอเจ๊ฟ้านะคะ หรือว่าเพลงนะคะที่สาขาสัมพานนะคะจะร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนเพชรเกษมนะคะ ก่อนถึงประกันสังคมสัมพานนะคะ แล้วก็ฝากเพจติดตามนะคะ เพจ Facebook นะคะ พิมพ์เข้าไปว่าฟ้าเจริญการยางนะคะ ก็จะขึ้นแล้วค่ะ สามารถโทรมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ สี่ เจ็ด สอง ค่ะ แล้วก็สาขาที่สองนะคะ อยู่ทางสายสี่ค่ะ ถ้ามาจากเส้นเพชรเกษมนะคะ อยู่ตรงข้ามตลาดสินสมบูรณ์ค่ะ ฝากเพจร้านด้วยนะคะ ชื่อร้านฟ้าเจริญการยางสายสี่ค่ะ หรือติดต่อ ศูนย์ แปด แปด สี่ สี่ หนึ่ง สอง ห้า แปด แปด นะคะ คุณโจค่ะ สาขาสามนะคะ อยู่ที่นครชัยศรีนะคะ อยู่ทางโค้งเข้าเส้นบรมนะคะ หรือว่าขาเข้ากรุงเทพค่ะ อยู่ตรงข้ามสวนสาธารณะบ่อบัวนะคะ ชื่อร้านฟ้าเจริญการยางเหมือนกันค่ะ เพจนะคะ ชื่อว่าฟ้าเจริญการยางนครชัยศรีนะคะ หรือว่าเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก หก เจ็ด ค่ะ ติดต่อคุณฟ้านะคะ ก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับเพจทางร้านฟ้าเจริญการยางด้วยนะคะ